กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผม ZoFoNioR เกมเมอร์ชุดนอนนะครับ เย้ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ฝากช่วยกันกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปดีๆ มานำเสนอเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ มาพบกับผมในเกม Princess Connect Re:Dive นั่นเองนะฮะ ตอนนี้นะครับเทศกาลในการสุ่มน้องทามากิซัมเมอร์นะครับกำลังใกล้จะจบลงแล้วนะครับ ซึ่งผมเนี่ยยังไม่ได้ตัวน้องมาเลยนะครับ วันนี้ผมจะขอลอง สุ่มกาชาน้องสักหน่อยนะครับ สักประมาณ ห้าสิบ โลนะครับ หรือ เจ็ดพันห้าร้อย เพชรนั่นเองนะฮะ ผมมีตั๋วฟรีอีกประมาณ สาม ใบด้วยเนาะ ก็เป็นประมาณ ห้าสิบสาม โลนะครับ ก็มาดูกันว่าวันนี้ผมจะได้น้องมาไว้อยู่ในอ้อมอกอ้อมใจหรือเปล่านะฮะ โอเค มาลองดูกันดีกว่านะครับ ผมขออนุญาตสุ่มตัวฟรีก่อนนะครับ หนึ่งครั้งนะ สลับกันไปนะฮะ ตัวฟรีหนึ่งครั้งแล้วก็ สุ่มสิบครั้ง ตัวฟรีหนึ่งครั้งสุ่มสิบครั้งนะฮะ ครั้งแรกก็ ลองเชิงไปนะฮะ ได้สี สีเงินมานะ อือหือ มีลุงนะฮะ แต่หลุดเลทนะฮะ มันไม่ขึ้นโหลดนะ แต่ว่าตัวซ้ำนะครับ อืม ได้ลิโนะซ้ำนะ มาเดี๋ยวผมเปิดตัวฟรีหนึ่งใบก่อน ไม่ได้อะไรนะฮะ โอเค ใบเงินนะฮะ มีทรงงี้ โอเค มาต่อครับ เปิดสิบใบฮะ ไปเลย อือหือ ไม่ได้นะฮะ มีลุงไหม ไม่มีลุงนะฮะ สองทองนะฮะ โอ้โห แม่ เกลือจริงๆนะฮะ โอเค สุ่มตัวฟรีต่อนะฮะ ไป ไม่มีโหลดเว้ย โอ้โห หนึ่งใบเงินอีกแล้วนะฮะ มา สุ่มสิบใบกันนะ กดเลย โหลดไหม ไม่โหลดนะฮะ โอ้โห อะไรวะ ไม่โหลดนะครับ มีลุงไหม ไม่มีลุงนะฮะ สีทองนะครับ โอ้โห เฮ้ย สามสิบสามโลนะฮะ ไปกันต่อเลยดีกว่าครับ สิบใบฮะ เฮ้ย ขึ้นโหลดว่ะ โหลดว่ะฮะ โหลดว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
おめでとうございます。
น้องทามากิทำเหรอ ใช่หรือเปล่านะ เฮ้ย ลุ้นลุ้นลุ้น สี่ใบทองนะฮะ กับหนึ่งใบลุงนะฮะ อาคารินะฮะ มา เอ้ย เฮ้ย มันไม่ใช่นะ มันไม่ใช่ทามากิซ้ำนะ โอ้โห
あなたが一緒にいてくれたら
อาริซา
ロザリアだって見つかる気がする。
อะไรเนี่ย อะไรคือการหลุดเลทกระจายขนาดนี้ฮะ โอ้โห โอ้โห เซ็งเลยอ่ะ เซ็ง เซ็งจริง อะไรวะ อ่ะ รอบสุดท้ายครับ ไปเลยฮะ โอ้โห ไม่โหลด จบแล้วฮะ ก็ ก็จบแล้วฮะ ไม่ได้นะฮะ ห้าสิบสามโลนะครับ โอ้ได้มาหนึ่งลุงแต่ซ้ำเนาะ ได้เป็นอะไรอ่ะ นีนอนนะฮะ โอเค ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับ ด้วยการกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะฮะ ขอลาไปก่อนนะครับ เศร้าฮะ บ๊ายบายครับ